ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวนะฮะสินค้าจากทางค่าย Samsung นะ เป็นรุ่น เอ็ม สิบเอ็ด นะครับ พี่ใหญ่สั่งผ่าน Shopee นะฮะ นี่เลยเครื่องเพิ่งมาถึงนะ ยังไม่ทันได้แกะกล่องอะไรเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวการแกะกล่องเจ้าตัว Samsung Galaxy M สิบเอ็ด กันเพื่อนๆ ช่วงนี้นะฮะจะเป็นช่วง Pre-sale นะเพื่อนๆนะ ราคาปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพี่ใหญ่สั่งมาเนี่ยจะเป็นในช่วงของ Pre-sale เนาะจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะ ราคางบ สี่พัน นี้นี่อีกเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเพื่อนๆ กล้องหลังก็มีมาให้ สาม ตัวนะครับ แบตเตอรี่ก็อึดด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆ สั่งผ่านทาง Shopee นะ เดี๋ยวมาลองแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลย ตัวนี้ใน lazada นี่พี่ใหญ่ยังไม่เห็นนะเพื่อนๆนะ ก็เลยต้องสั่งผ่านทาง Shopee มานะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคโอเคแหละตัวนี้พี่ใหญ่ว่า อ่ะ ด้านในนะฮะมันก็จะเป็นโล่งโจ้งอย่างนี้หน่อยนะ เวลาที่เขย่ากล่องมันก็อาจจะมีโคงเคงโคงเคงหน่อยนึงอ่ะเพื่อนๆนะ อ่า แต่การแพ็คของเขานี่คือหนาแหละนะ อ่า การแพ็คค่อนข้างดี มีถุงมาให้ด้วย <laughs> เออ แล้วก็จะมีรายละเอียดของการสั่งซื้อสินค้านะครับ โอเค สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประมาณนี้เพื่อนๆนะ ด้านในกล่องอาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องของการแพ็คของเขานี่คือดีมากนะ การกระแทกนี้ค่อนข้างหนามากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูเพื่อนๆ อ่า โอเคนะฮะ พี่เอกแกะไปเรียบร้อยแล้ว ซีลนี่คือเป็นซีลแท้โรงงานนะเพื่อนๆนะ คือยังไม่ได้มีการแกะอะไรทั้งสิ้นเลย สีที่พี่ใหญ่สั่งมานะเพื่อนๆจะเป็นสีดำนะครับ ส่งมาตรงไหมเนี่ย โอเคนะฮะ เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเจ้าตัว Samsung Galaxy M สิบเอ็ด ไปพร้อมๆกันเลยเพื่อน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยเลยนะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ อ่า ต้องระวังนิดนึงเพื่อนๆ เคยโดนคัตเตอร์กรีดมือไปเรียบร้อยแล้ว เลือดอาบ <laughs> อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาลองแกะไปพร้อมๆกันเลย ดูซิว่าอุปกรณ์มีอะไรมาให้กับเราบ้างนะครับ อันนี้คือกล่องเล็กนะเพื่อนๆนะ แบนแต๊ะแต่เลยคาดว่าน่าจะไม่มีอะไรแถมมาให้เรานะฮะ โอเคเพื่อนๆ มันเป็นคู่มือการใช้งานนะ แล้วก็บัตรรับประกันสินค้านะฮะ ไม่มีเคสนะเพื่อนๆนะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ต้องบอกว่ามีครบหมดทุกอย่างเลยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ สาย ยู เอส บี แล้วก็มีหูฟัง Small Talk มาให้ด้วยนะ เออ ต้องบอกว่าในเรทราคานี้คือพี่มาให้ครบหมดทุกอย่างเลยอะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจ่ายไฟได้เท่าไหร่กันบ้างนะฮะอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นการจ่ายไฟ เก้า โวลต์ หนึ่งจุดหกเจ็ด เอ นะครับ หรือประมาณ สิบห้า วัตต์นั่นเอง แล้วก็สามารถจ่ายไฟเป็นแบบ ห้า โวลต์ สอง เอ ได้ก็ประมาณ สิบ วัตต์ จ่ายได้สูงสุดจะเป็น สิบห้า วัตต์นะครับ นั่นก็แสดงว่าตัวเครื่องตัว เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยสามารถรองรับชาร์จเร็วได้ สิบห้า วัตต์เลยนะ โอ้โห จะบอกว่าทำได้ดีเหมือนกับพวกตัว เอ็ม สามหนึ่ง เอ็ม สองหนึ่ง เลยทีเดียว แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นเพื่อนๆนั่นก็คือสาย ยู เอส บี นั่นเองเพื่อนๆนะ เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้นะฮะสาย ยู เอส บี เป็น Type C เรียบร้อยแล้ว นี่คือมือถือราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่น่าจะเป็นรุ่นแรกๆของ Samsung เลยนะ ที่ให้ Type C มาใช้งานเพื่อนๆ โอ้โห จะบอกว่าดีมากๆ หูฟังนะเพื่อนๆนะ เป็นแจ็คขนาด สามจุดห้า นะครับ ก็มีมาให้ใช้งานกันอย่างครบๆเลยทีเดียว โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองแกะเจ้าตัว เอ็ม สิบเอ็ด ดูซิ รูปร่างหน้าตาสีสันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่า แกะมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เฮ้ย ด้านหลังมันจะเป็นงานด้านนะเพื่อนๆนะ มันจะไม่เหมือนกับพวก เอ็ม สองหนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สามหนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นด้วยที่ว่าราคามันถูกอะนะ เขาก็เลยแบบว่าลดความพรีเมียมลงมาหน่อยๆนะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งเพื่อนๆ คือมันจะไม่ค่อยเป็นรอยมืออะถ้าเป็นพวกงานด้านๆแบบนี้นะ พอร์ตการใช้งานต่างๆนะเพื่อนๆนะ ด้านซ้ายมือสุดเลยจะเป็นไมค์นะเพื่อนๆนะ ค่อนข้างมาแปลกๆนะรอบนี้ สายชาร์จนะครับเป็น Type C นะฮะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับฝั่งขวาของตัวเครื่องนะเพื่อนๆนะจะมีปุ่ม power นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม volume บวก volume ลบนะฮะ ด้านบนนะฮะจะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอนะ แล้วก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามารถใส่แบบไหนได้บ้าง อ่า ช่องใส่ซิมนะครับเพื่อนๆจะเป็นการใส่ได้แบบ สาม สล็อตนะครับ นั่นก็คือ สอง ซิมนาโนแล้วก็บวกอีก หนึ่ง Memory Card นะฮะ ส่วนการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะเพื่อนๆนะ เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้สามารถใช้ Wi-Fi ได้แค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยยังไม่รองรับ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะ อันนี้เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ หลังจากที่พี่ใหญ่เข้าสู่หน้าหลักเรียบร้อยแล้วนะ รูปร่างหน้าตาจะประมาณนี้เพื่อนๆนะ รูปร่างหน้าตา ยู ไอ ก็เหมือนกันเลยกับพวก Samsung Galaxy เอ็ม สองหนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สามหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัว Samsung Galaxy M สิบเอ็ด กันหน่อยเพื่อนๆ ดูซิว่าสเปครูปร่างหน้าตาประมาณนี้คุ้มค่ากันไหมกับราคาเงิน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ เริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกันเพื่อนๆนะ Samsung Galaxy เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ย ชนิดของหน้าจอจะเป็นจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะฮะ จะไม่ใช่จอ Super AMOLED นะ การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Infinity O นะครับ ขนาดของหน้าจอเนี่ย หกจุดสี่ นิ้วนะครับ ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น เอช ดี Plus นะฮะ ส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู เพื่อนๆตัว เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้หลายๆคนอาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยเป็นตัวเก่านะครับ ซี พี ยู เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นตัว Snapdragon สี่ห้าศูนย์ นะเพื่อนๆนะ ชิปเซตตัวนี้มันเป็น Cortex เอ ห้าสาม นะครับ ทำงานทั้งหมด แปด หัว อ่ มันก็คือหัวเล็กนั่นแหละเพื่อนๆ Cortex เอ ห้าสิบสาม นะทำงานประมวลผลช่วยกัน แปด หัวนะครับ ส่วนการ์ดจอจะเป็น Adreno ห้าศูนย์หก นะเพื่อนๆนะ ในส่วนของ RAM นะครับ เอ็ม สิบเอ็ด ตัวที่วางขายที่พี่ใหญ่สั่งมาเนี่ยจะเป็นตัว RAM สาม รอม สามสิบสอง นะครับ สามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยทีเดียว ส่วนเวอร์ชัน Android นะครับ เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้เป็น Android สิบ แล้วนะเพื่อนๆนะ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็มีการครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับ เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะฮะ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ กล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด สาม ตัวเพื่อนๆนะ ตัวแรกนะฮะ ด้านบนสุดเลยจะเป็นเลนส์ depth ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นกล้องหลักเพื่อนๆ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวนี้ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะฮะตัวสุดท้ายเลยจะเป็นเลนส์ ultra wide เพื่อนๆ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะฮะ ตัวนี้สามารถถ่ายมุมมองได้กว้างถึง หนึ่งร้อยสิบห้า องศาเลย ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่แน่นอนหรอว่า M Series ทั้งทีจะมาน้อยได้ยังไงใช่ไหม เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้นะฮะ แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เพื่อนๆ ใน rate ราคาไม่เกิน สี่พัน บาทนี่คือหายากมากๆนะ Samsung ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ แบต ห้าพัน เนี่ย แต่ว่า เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้มาพร้อมกับความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยเพื่อนๆ แถมตัวเครื่องยังรองรับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์อีกต่างหาก เนี่ยมือถือไม่เกิน สี่พัน บาทนะ Samsung ทำมาได้ยังไงกับสเปคแบตประมาณนี้ชาร์จเร็วประมาณนี้นะฮะ ส่วนในเรื่องของพอร์ตชาร์จแน่นอนหรอว่าเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆเพื่อนๆ เพราะว่า เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยพอร์ตชาร์จนี่คือเป็น Type C เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้โห ต้องบอกว่าดีมากๆนะฮะ ส่วนในเรื่องของระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ ใครที่แบบว่าเน้นในเรื่องของการดูหนังฟังเพลง ชอบใส่หูฟังนะ ตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งานเพื่อนๆ ไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็มีมาให้อีกอ่ะ <laughs> ใครเน้นในเรื่องของงานวิดีโอนะ ต้องบอกว่า เอ็ม สิบเอ็ด เป็นมือถือรุ่นเล็กที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของงานวิดีโอได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของตัว เอ็ม สิบเอ็ด กันบ้างเพื่อนๆสามารถทำอะไรได้บ้างนะ ในส่วนของโหมดหน้าจอเนี่ยตัวนี้มีโหมดมืดมาให้ใช้งานนะครับเพื่อนๆในเรื่องของการเล่นมือถือตอนกลางคืนนะนะอ่าตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดโหมดมืดได้ช่วยถนอมสายตาได้ดีมากๆเลยนะครับอันนี้มีมาให้ใช้งานเนาะขนาดและรูปแบบอักษรเพื่อนๆก็ยังสามารถปรับแต่งการตั้งค่าได้เหมือนเดิมเพื่อนๆนะชอบประมาณไหนเพื่อนๆเข้ามาเลือกลองได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การปลดล็อกด้วยใบหน้าแล้วก็การสแกนลายนิ้วมือดูนะเพื่อนๆนะมาลองเทสกันหน่อย การจำแนกใบหน้านะครับเดี๋ยวพี่ใหญ่มาลองปลดล็อกดูซิว่ามันจะโอเคไหมทำได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะเพื่อนๆนะ เฮ้ย เร็วไปไหมเนี่ย <laughs> เห็นแวบๆเอง เอาไปเพื่อนเดี๋ยวเรามาลองปลดล็อกด้วยใบหน้ากันหน่อยนะฮะพี่ใหญ่เดี๋ยวปิดหน้าจอไว้ก่อน โอเค อ่ะนี่นะฮะมันก็อาจจะเป็นช้าๆหน่อยอ่ะเพื่อนๆอาจจะเป็นด้วยของราคาด้วยเนาะ ซี พี ยู ด้วย นะเห็นไหมอ่าได้ประมาณนี้ไปเพื่อนต้องบอกว่าการปลดล็อกด้วยใบหน้าเนี่ยคือมันอาจจะต้องรอสักนิดนึงอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่การสแกนลายนิ้วมือกันหน่อยเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ใหญ่ขออนุญาตเพิ่มก่อนนะเพิ่มลายนิ้วมือก่อน โอเคนะฮะ เรียบร้อยนะครับเราสามารถเพิ่มเติมทีหลังได้นะอ่าโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือดูนะดูซิว่ามันเร็วไหมหนึ่งสองสาม นะ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสามก็ถือว่าเร็วนะ หนึ่งสองสามโอเคเพื่อนๆมันถือว่าใช้ได้แหละเดี๋ยวลองปลดล็อกแบบหน้าจอดำๆดูหน่อยเพื่อนๆหนึ่งสองสาม ก็อาจจะเป็นหน่วงๆนิดนึงนะหน่วงๆนิดนึงหนึ่งสองสามอ่ะประมาณนี้เพื่อนๆนะส่วนใครที่ถามหาว่ามันใช้งานสอง Account ได้ไหมพี่นะฮะตัวนี้มีนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเข้ามาที่การตั้งค่านะฮะ Setting แล้วก็เข้ามาที่คุณสมบัติขั้นสูงนะครับ Dual Messenger เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้เลยใครที่ต้องการใช้งานสอง Account นะครับอย่างเช่นตัว Facebook ตัวนี้เนาะอ่าเพื่อนๆกดติดตั้งไปได้เลยนะฮะ กดยืนยันไป อ่าโอเคนะฮะ ตอนนี้กำลังติดตั้งนะเพื่อนๆนะ ถ้าเราอยากจะใช้พวก ไลน์ Twitter อะไร Instagram อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้นะเพื่อนๆนะนี่ไงเป็นแถบแดงๆขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านนอกกันเพื่อนๆ Facebook ตัวแรกนะฮะจะเป็นตัวนี้นะ อ่าตัวที่สองนะครับจะมีแถบแดงๆเพียงเท่านี้นะฮะเราก็ใช้งานสอง Facebook สอง Account ได้แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลดูหน่อยเพื่อนๆนะรอมสามสิบสองเนี่ยมันเหลือใช้งานเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันที่พื้นที่การจัดเก็บข้อมูลเพื่อนๆนะ รอมเนี่ยเหลือพื้นที่การใช้งานนะฮะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกิกนะฮะถ้าไม่เพียงพอต่อการใช้งานเพื่อนๆสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มเติมเอานะเพราะว่าตัวนี้สามารถรองรับได้สูงสุดจะอยู่ที่ห้าร้อยสิบสองกิกนะเพื่อนๆในส่วนของแรมเพื่อนๆตอนนี้เหลือใช้งานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิกนะฮะ เดี๋ยวล้างข้อมูลดูก่อนซิมันจะเพิ่มมาได้ประมาณเท่าไหร่ ขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดห้า แล้วนะฮะในส่วนของแรมสามนะเหลือใช้งานประมาณนี้เพื่อนๆส่วนการแคปหน้าจอนะเพื่อนๆ เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้ไม่สามารถที่จะใช้ฝ่ามือปัดมาทางซ้ายแบบนี้แล้วแคปได้นะอ่าตัวนี้นะฮะวิธีการแคปเพื่อนๆสามารถใช้ปุ่ม volume ลบแล้วก็ปุ่ม power นะกดสองปุ่มนี้พร้อมกันหนึ่ง สอง สามอ่าเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะแคปหน้าจอได้แล้วนะฮะส่วนการใช้งานสองหน้าจอล่ะพี่ใหญ่ตัวนี้ทำได้ไหมนะฮะ เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้สามารถใช้งานสองหน้าจอได้กดขีดสามขีดด้านล่างตรงนี้เลย แล้วเพื่อนๆเข้ามาที่แอป YouTube นะฮะกดไปหนึ่งครั้ง เปิดในมุมมองแยกหน้าจอเพื่อนๆ อ่า ด้านบนจะกลายเป็น YouTube นะครับ ส่วนด้านล่างเราจะเอาแอปไหนมาเลือกเอาได้เลยเพื่อนๆ สมมุติว่าพี่ใหญ่เอาเป็นตัวไหนดี Facebook ไหม หรือว่าจะเอาเป็นพวก Google Chrome ก็ได้นะ อ่ะ เอาเป็นตัว Google ละกันเพื่อนๆนะ อ่า ค้นหาข้อมูลไปด้วยนะครับ ด้านบนนะฮะกลายเป็น YouTube แล้ว เราจะดูหนังฟังเพลงอะไรก็ว่ากันไป ด้านล่างก็ search หาข้อมูลก็ได้ เพียงเท่านี้เราก็ใช้งาน สอง หน้าจอได้แล้วเพื่อนๆ การแบ่งหน้าจอมีอีกหนึ่งวิธีนะเพื่อนๆนะ ก็คือการแบ่งหน้าจอแบบ pop-up นั่นเองนะฮะ ขีดสามขีดด้านล่างเหมือนเดิมเลย เพื่อนๆเข้ามาที่ YouTube เหมือนเดิมนะครับ เปิดในมุมมอง pop-up นะนะฮะ มันจะเป็นหน้าต่างเล็กๆแบบนี้ขึ้นมา เห็นไหม แล้วเราสามารถที่จะเลื่อนได้ด้วยนะ ว่าเราจะเอาไปอยู่ตรงไหนตรงนี้นะฮะ เอ เราสามารถที่จะปรับได้ด้วยนะ ว่าจะเอาความเข้มประมาณไหนนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้ อ่ะ เห็นไหม มันจะกลายเป็นแถบบางๆแล้วเพื่อนๆ เราสามารถมองทะลุได้นะ อ่ะ กดเพิ่มหน่อยนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะฮะ อยากให้มันเข้มๆ นะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานสองหน้าจอแล้ว ด้านล่างเราอาจจะเอาเป็นพวก lazada ไปช็อปของออนไลน์ไปแบบนี้ ด้านบนอาจจะดู YouTube อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เมนูฟังก์ชันต่างๆของตัว เอ็ม สิบเอ็ด กันหน่อยเพื่อนๆ การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะจะมีหมวดพาโนรามาเพื่อนๆสามารถถ่ายภาพแบบแนวยาวๆได้นะฮะ ตัวนี้สามารถที่จะถ่ายแบบมุมกว้างๆก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นแบบมุมมองปกติก็ได้นะครับ ถัดมาเป็นหมวดโปรเพื่อนๆตัวนี้ก็จะมีการปรับค่า ไอ เอส โอ ได้นะครับ พวก white balance หรือว่าการเพิ่มแสงลดแสงตัวนี้ก็สามารถปรับแต่งการตั้งค่าได้เหมือนกันนะ ต่อมาเป็นการถ่ายแบบ Bright Focus เพื่อนๆ นั่นก็คือการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ตัวนี้มันมี เอ ไอ นะฮะที่จะบอกเราได้ว่า เอฟเฟกต์พร้อมใช้หรือยังนะ ตัวนี้พร้อมเรียบร้อยแล้ว เรากดชัตเตอร์ไปได้เลยนะฮะ มาดูไฟล์กันหน่อยเพื่อนๆ การถ่ายแบบ Light Focus นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะ อ่าไฟล์มาแล้วเพื่อนๆ มาดูกันที่ตัวแบบหน่อยนะครับ ตัวแบบเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของความคมชัดเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ อ่า เห็นไหมเพื่อนๆ ฉากหลังนี่คือละลายได้อย่างเนียนตามากๆเลย อ่า นี่คือการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ต่อมาเป็นการถ่ายแบบปกติเพื่อนๆ อ่า ตัวนี้ความละเอียดของกล้องจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาลอง test การถ่ายแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่นะฮะ สิบสาม ล้านพิกเซลเป็นไง โอ้โห ต้องบอกว่าชัดเลยนะเนี่ย เห็นไหมเพื่อน นี่นะฮะ สิบสาม ล้านพิกเซลนะ ซูมได้ประมาณนี้เลยดูดิ เรื่องกล้องนี่คือไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะเพื่อน ราคาไม่แพงแต่ว่าเรื่องของกล้องนี่คือคุณภาพถือว่าดีเลย เปลี่ยนมาเป็นมุมมองกว้างๆบ้างเพื่อนๆนะ การถ่ายด้วยเลนส์วายนะครับ ตัวนี้ความละเอียดอาจจะน้อยหน่อยเพื่อนๆอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลเท่านั้นนะฮะ อ่ะ นี่คือเลนส์วายเพื่อนๆ เฮ้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มากเพื่อนๆ แต่ว่าซูมเยอะๆเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการแตกแล้วแหละ อ่า ประมาณนี้เพื่อนๆ ถ้าซูมเยอะมันจะแตกๆนิดนึง แนะนำว่าการถ่ายด้วยเลนส์วายเนี่ยมันไม่เหมาะกับการที่จะเอามาซูมนะเพื่อนนะ ไม่เหมาะกับการ crop นะครับ เหมาะกับการที่เอาไปใช้ทั้งภาพมากกว่า อ่ะสลับมาที่กล้องหน้ากันบ้างเพื่อนๆ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปดล้านพิกเซลนะเพื่อนๆนะ แต่ในความรู้สึกส่วนตัวของพี่ใหญ่รู้สึกว่ากล้องหน้ามันมันทำไมเป็นเป็นเหมือนไม่ชัดนะ เหมือนจะสักประมาณ ห้าล้านพิกเซลประมาณนี้ไหม แต่จริงๆแล้วสเปคมันเขียนว่า แปดล้านพิกเซลนะเพื่อนในความรู้สึกส่วนตัวก็เหมือนจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลอง test กันหน่อย อ่า นี่คือ แปดล้านพิกเซลนะเพื่อนๆนะ ก็ธรรมดานะ ในความรู้สึกส่วนตัวของพี่ใหญ่นะ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยชัดด้วยซ้ำ นี่คือกล้องหน้า เอ็ม สิบเอ็ด นะครับ มาดูกันที่การถ่ายวิดีโอกันหน่อยเพื่อนๆ การถ่ายวิดีโอนะฮะ อ่ะขนาดวิดีโอกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเอง แล้วก็กล้องหลังก็เหมือนกันเพื่อนๆ ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ นี่คือในส่วนของวิดีโอนะฮะ การดูหนังฟังเพลงผ่านแอป YouTube นะครับ เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะเพื่อนๆนะ สีสันมันอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากอะเพื่อนๆ เพราะว่าจอเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับ อาจจะเรื่องของแสงเรื่องของสีอะไรแบบนี้อาจจะเป็น drop ๆนิดหน่อยนะ สามารถดูขยายจนเต็มหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันมีความสว่างสดใสมากยิ่งขึ้นเนี่ย อาจจะต้องปรับสีของจอนะครับ ปรับแสงของจอให้มันขึ้นมาจนสุดๆแบบนี้นะ อ่า แบบนี้อาจจะช่วยได้นะครับ สีสันมันก็จะสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเคเพื่อนๆมา test ลำโพง เอ็ม สิบเอ็ด กันหน่อย อันนี้เปิดสุดแล้วนะ อาจจะดังเบาไปนิดหน่อยเพื่อนๆ เบสก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะ ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ แต่ว่ามันดังเบาไปแค่นั้นเอง ส่วนเสียงแทรกเสียงแหลมเนี่ยค่อนข้างชัดเจนดีนะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับราคานะ ก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แหละ อ่า ประมาณนี้เพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ มาลอง test เกม Free Fire กันหน่อยนะ กับเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ็ม สิบเอ็ด นะครับ มาดูที่การตั้งค่ากันหน่อย ตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon นะครับ สี่ห้าศูนย์ เนาะ ความสว่างตัวนี้เป็นแบบปกตินะครับ frame rate สูงตัวนี้เอาเป็นแบบขั้นสูงไปเลยละกัน อ่า กราฟิกตัวนี้ก็เป็นแบบขั้นสูงเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคเพื่อนๆมันปรับได้ประมาณนี้นะฮะ Shadow นี่คือไม่มีให้เลือกนะ อ่า ก็จะมีประมาณกราฟิกขั้นสูงนะครับ frame rate สูง โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปลอง test กันเลย อ่าอาวุธครบมือเจอเป้าหมายแล้ว อุ้ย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 อ้าว ตายเลยไหมแหมรอบยิงเหรอ รอบยิงเหรอมึงอะได้เสื้อเกราะได้หมวก โอ้ย ครบชุดเลยเว้ย เฮ้ยต้องบอกว่ากราฟิกมันค่อนข้างโอเคนะเพื่อน แต่ว่าก็จะมีเป็นบางช่วงบางจังหวะนะที่ frame rate มันเหมือนไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่อ่ะอ่า ลุกนั่งเดินหมอบอะไรแบบนี้ก็ อาจจะมีบางช่วงอ่ะที่มันเป็นแบบว่าเฟรมไม่ค่อยต่อเนื่องเนาะ อาจจะด้วยเพราะว่า ซี พี ยู ด้วยแหละแล้วเราปรับกราฟิกแบบปรับส่วนหมดทุกอย่างอ่ะ บางช่วงมันก็จะมีในเรื่องของการกระตุกนิดนึงนะฮะแต่ไม่มากเท่าไหร่ อ่า เล่นกับพี่เหรอน้องเล่นกับพี่เหรอ เฮ้ยต้องบอกว่ามันเล่นโอเคอยู่นะเพื่อนนะมันก็จะมีแค่บางช่วงบางจังหวะเท่านั้นเองนะครับที่มันมีเรื่องของการกระตุกนิดๆหน่อยๆนะ โอเคเพื่อนๆและนี่ก็คือรีวิวเจ้าตัว Samsung Galaxy M สิบเอ็ด นะครับใครสั่งซื้อในช่วงของ Pre-sale เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆนะในงบไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับกล้องก็ได้มาทั้งหมด สาม ตัวนะครับแบต ห้าพัน พอร์ตชาร์จตัวนี้เป็น Type C อีกต่างหากเพื่อนๆแถมตัวเครื่องยังรองรับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ด้วยต้องบอกว่า Samsung ไม่เคยทำสเปคมาดีได้ขนาดนี้นะในงบไม่เกิน สี่พัน บาทเนี่ยนี่น่าจะเป็นตัวแรกๆที่สเปคดีขนาดนี้เลยเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะฮะจบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ